อานอนบอกลิเวอร์บินสูงเพราะมรดกครอปส่วนต้าต้องสร้างเองแล้วสร้างมากี่ปีอะถูกไหมเออมันถ้าวัดปีต่อปีแล้วจะพูดอย่างนั้นมันก็พอแก้ตัวได้นะแต่สร้างมากี่ปีอะแล้วมรดกครอปก็คือมรดกครอปที่ที่ไม่ได้ไม่ได้จบด้วยรองแชมป์ด้วยนะใช่ปะผมจำได้นะว่าตอนสล็อตมาคุมทีมแรกๆอ่ะเขายังบอกจะหมดยุคลิเวอร์พูลแล้วอยู่เลยมรดกครอปยังมองว่าแบบเออทีมยังสร้างมาไม่เสร็จอยู่เลยใช่ไหมเพราะแผ่วฤดูกาลที่แล้วอ่ะหมดนักเตะหมดสภาพอ่ะผมจำได้เลยนะครับช่วงนั้นน่ะมีกระแสเต็มไปหมดอ่ะนะครับเรื่องมรดกนี่ผมไม่ต้องพูดกันแล้วจริงๆนะครับอาร์เตต้าก็ไม่ต้องรอมรดกใครได้เงินมาสร้างทีมเองตั้งหลายปีแล้วจะไปต้องรอมรดกใครดีกว่ารับจากคนอื่นมาอีกถูกปะแล้วมรดกครอปก็ปีที่แล้วยังดูถูกกันอยู่เลยว่าแบบไอ้ที่สร้างทีมมาสุดท้ายมันเหลวไปใช่ปะล่ะช่วงท้ายฤดูกาลแย่ขนาดไหนมันคือตัวผู้เล่นชุดเดิมที่คุณมองว่าท้ายฤดูกาลแม่งห่วยใช่ไหมสุดท้ายอ่ะจะมรดกครอปจะสร้างเองหรืออะไรก็ตามมันก็คือลิเวอร์พูลไงสล็อตครอปก็คือ subset ของลิเวอร์พูลถูกไหมมันก็คือการสร้างสร้างทีมการได้แชมป์ของลิเวอร์พูลมันก็แค่นั้นเองนะครับจริงๆเรื่องมรดกมันไม่ควรจะ discredit กันด้วยซ้ำนะเพราะว่าเพราะว่ามันก็ไม่เกี่ยวอ่ะถูกไหมแล้วเขาจะแล้วไงอ่ะคือเขาสร้างทีมมาแล้วเออเปลี่ยนโค้ชแล้วต้องให้โละใหม่หมดเหรอมันก็ไม่ใช่ถูกไหมผมถึงแบบไม่ค่อยอินน่ะเวลาแบบไม่รู้ใครมันปลูกฝังมานะว่าเอ้ยเปลี่ยนโค้ชก็ต้องเริ่มใหม่ว่าเสียเวลาไม่ใช่นะไม่เกี่ยวถ้าแผนคุณดีอ่ะไม่เกี่ยวเลยนะครับเปลี่ยนโค้ชไม่ใช่จำเป็นจะต้องเริ่มใหม่โปรเจกต์ก็คือโปรเจกต์เดิมแค่เปลี่ยนคนทำแค่นั้นนะครับเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องมรดกเนี่ยเหมือนเดิมเหมือนกันนะครับไร้สาระจริงๆมันก็คือมันก็คือการทำการต่อยอดที่ดีของลิเวอร์พูลแค่นั้นเองใช่ไหมแล้วไงอ่ะคือต้องให้ทุบทีมทิ้งเหรอ <laughs> ถูกป่ะถึงจะสาแก่ใจถูกป่ะล่ะพี่เครดิตอาร์เนอร์บอร์ดกี่เปอร์เซ็นต์ผมให้ทั้งคู่อ่ะนะครับอาร์เน่สล็อตควรจะได้เครดิตมากกว่าด้วยซ้ำเพราะอะไรเพราะไม่สามารถที่จะได้ตัวผู้เล่นตามที่ตัวเองต้องการจำได้ไหมเขาต้องการมิดฟิลด์ตัวรับนะแต่พอไม่ได้แล้วเขาสัมภาษณ์ว่าอะไรโอเคเราต้องการมิดฟิลด์ตัวรับแล้วก็เชื่อว่าริชาร์ดฮิวกำลังทำงานอย่างเต็มที่ผมจำได้เลยบทสัมภาษณ์เนี้ยแต่ถ้าสุดท้ายมันไม่ได้เราก็สามารถแก้ปัญหาได้ด้วยการฝึกซ้อมอ่ะตอนแรกผมยังคิดเลยที่มึงแม่งไม่กล้าเถียงนี่ว่าไม่กล้าเถียงบอร์ดนี่ว่านะครับแต่สุดท้ายมันทำได้จริงอ่ะก็ไอเพราะการฝึกซ้อมนี่แหละที่ modify กาเวนแบกที่ปีที่แล้วเป็นนักเตะที่เล่นเกมรับได้ห่วยมากอ่ะโดนเลี้ยงผ่านง่ายๆ wind walk แฟนบอลยังด่ากันอยู่เลยใช่ไหมกาเวนแบกมันโดนด่าเละปีที่แล้วอ่ะว่าแบบโอ้โหเจอเลี้ยงผ่านเป็นกลวยเลยปีนี้เป็นไงว่าการฝึกซ้อมมาแหละปรับแล้วตัวเขาก็บอกเองด้วยกาเวนแบกว่าเขาไม่ชอบเล่นเกมรับเลยอ่ะแต่เปลี่ยนทัศนคติเพราะสล็อตมาคุยใช่ไหมแล้วตอนนี้สนุกกับการเล่นเกมรับเห็นไหมไม่ได้ได้อะไรเลยนะสล็อตเนี่ยขอนักเตะขอกลางรับก็ไม่ได้มันก็จบทฤษฎีที่แบบเออไม่ได้นักเตะที่ตัวเองต้องการครบทุกตำแหน่งแล้วประสบความสำเร็จไม่ได้มันก็มีคนทำให้เห็นแล้วอะใช่ปะล่ะจริงๆก่อนหน้านี้มันก็มีแค่มันไม่อยู่ในอังกฤษนะครับคนก็เลยไม่เห็นภาพผมก็พยายามพูดมันก็โดนด่าอีกนะหาว่าไม่อคตินู่นนั่นนี่ใช่ไหมทฤษฎีโอ้โหต้องซื้อตัวกี่ตลาดมันมาเต็มไปหมดอะต้องได้ตัวที่ต้องการครบต้องนู่นต้องนี่ ผลงานจะเละแค่ไหนก็ต้องปกป้องเพราะยังไม่ได้ตัวที่ต้องการใช่ไหมแต่มันมีคนทำได้จริงๆนะเว้ยผมเห็นคาร์โลเอนเชลติมาตั้งแต่เอซีมิลานเนี่ยผมเห็นเรอัลมาดริดไอปีที่ใช้โคเซลูแล้วเป็นแชมป์แชมเปี้ยนลีกเนี่ยคือมันได้ตัวที่ต้องการเหรอวะซึ่งสุดท้ายอ่ะจะหลังบ้านอะไรก็ตามอ่ะศูนย์กลางที่สำคัญที่สุดมันก็คือโค้ชเว้ยเอาจริงคุณทำหลังบ้านดีแค่ไหนถ้าแม่ทัพซึ่งก็คือโค้ชแม่ทัพแม่งกากอ่ะแม่งก็พังหมดแต่ถ้าการ support ห่วยอ่ะแต่ถ้าแม่ทัพเก่งอ่ะแม่งคุณ success ได้ถูกป่ะการ support คือคุณอาจจะทำอย่างอื่นผิดหมดอ่ะถ้าคุณเลือกโค้ชถูกอ่ะแม่งเปอร์เซ็นต์สำเร็จแม่งสูงกว่าคุณทำอย่างอื่นถูกหมดแต่คุณเลือกโค้ชผิดอ่ะนะครับเรอัลมาดริดไม่ได้เอ็มบัปเป้อ่ะเสียเบนเซม่าด้วยกองหน้าที่เก่งที่สุดในทีมอ่ะเปเรสบอกอดทนน่ะใช้โคเซลูไปก่อนอันเช่มันยังทำได้แชมป์เลยแชมเปี้ยนลีกด้วยถูกไหมแต่ถ้าโอเคมันดีทั้งหลังบ้านหน้าบ้านมันก็จบนะครับคือตัวเจ็บเนี่ยมันเป็นกันทั้งโลกครับมันหลีกหนีไม่ได้อยู่แล้วมันไม่มีทางที่คุณจะไม่มีตัวเจ็บอ่ะคนก็ชอบบอกลิเวอร์พูลเขาไม่เผชิญหน้าตัวเจ็บเลยไม่เผชิญหน้าตัวเจ็บอะไรโกมือหนึ่งหายไปกี่เดือนถูกไหมแบ็คขวาที่ปกติไม่เจ็บไม่ตายไม่แบนต้องลงตัวจริงตลอดหายไปช่วงนึงอ่ะเจอเรอัลมาดริดด้วยต้องใช้คอนเนอร์แบลลี่แทนอ่ะใช่ไหมโกนาเต้หายไปอีกใช่ไหมคู่เซนเตอร์ตัวหลักหายไปตัวนึงอ่ะไอที่เจอเอนดิกแม่งซัดอ่ะมันจะไม่มันจะไม่มันจะไม่เจ็บได้ไงและทุกๆครั้งที่เล่นทีมชาติไอ้แม็กอลิสเตอร์มันก็ไม่ฟิตด้วยใช่ไหมทุกๆครั้งที่กลับมาจากเล่นทีมชาติเดินทางไกลอ่ะกองหน้าอีกโจต้าเจ็บอีกนะครับมันจะไม่มีตัวเจ็บได้ไงแต่ความรู้สึกที่เวลาคนอื่นรู้สึกมันไม่มีตัวเจ็บเพราะอะไรเพราะมันไม่เกิดปัญหาไงใช่ไหมมันก็เหมือนเป๊ปเวลาคว้าแชมป์อ่ะมันมีตัวเจ็บด้วยแมนซิตี้อ่ะไอ้เป๊ปปี triple แชมป์อ่ะตัวเจ็บก็เยอะคันเซโลก่อกบฏอีกแผน invert พังต้องแก้ไปแก้มาจนเจอจอห์นสโตนสุดท้ายมัน triple แชมป์อ่ะคนลืมหมดแล้วมีตัวเจ็บนะครับมันมีทุกทีมนะครับมันไม่ใช่ไม่มีสุดท้ายอ่ะยังไงคุณก็ไม่มีทางหรอกที่จะใช้สิบเอ็ดตัวจริงได้ตลอดอ่ะยังไงคุณก็ต้องเผชิญหน้ามันเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้เพราะฉะนั้นวิธีการที่ดีที่สุดคือมึงเตรียม squad ให้ดี rotation ให้ดีนะครับมันเป็นปัญหาที่ยังไงมันก็ต้องเจอนะครับมันอยู่ที่ใครแก้ปัญหาได้นะครับผมยังไม่เคยเห็นทีมไหนสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงสามสิบแปดนัดเลยไม่มีตัวเจ็บไม่มีตัวหายเลยคุณการบอกผมว่าเพราะซาร่ากับฟานไดสองคนสำคัญไม่เจ็บเลยคนเลยมองว่าหกไม่เจอกันอ้าวแต่อาริสันเบเกอร์ก็ตัวสำคัญนะนี่คือหนึ่งใน key man หรืออาโนก็ตัวสำคัญก็หนึ่งใน key man เหมือนกันนะใช่ไหมมันไม่ใช่โรเบอร์สันเจ็บซิมิคาร์แทนไม่ใช่เคอร์ติสโจนเจ็บนี่ถูกไหมมันก็คือ key man เจ็บเหมือนกันนะถ้าสมมุติเราจะบอกว่าเฮ้ยลิเวอร์พูลแม่งโชคดีว่ะไม่ได้มีตัวเจ็บอ้าวแต่ลิเวอร์พูลก็โชคร้ายนะเพราะแทบไม่ได้เสริมทัพเลยเหมือนกันน่ะทีมอื่นมันก็เสริมอ่ะถูกปะล่ะอ่ะจริงไหมได้เคียซ่ามาก็ไม่แทบไม่ได้ใช้อ่ะเคียซ่าคือนักเตะที่ยูเว่โละออกมานะจริงไหมมันก็มันก็ to be fair นะครับลิเวอร์พูลมันก็มีเรื่องที่ต้องแก้ของมันเหมือนกันนะมันไม่ใช่แบบโรยด้วยกลีบกุหลาบมาโอ้โหปีนี้สล็อตใช้ไปสามร้อยล้านปอนด์ตัวแม่งไม่เจ็บเลย มาอย่างง่ายทีมอื่นฟอร์มกากหมดลิเวอร์พูลเป็นเทพอยู่ทีมเดียวมันก็มีเรื่องให้ต้องแก้ตัวเจ็บก็มีแต่เขาแก้ได้มิดฟิลด์ตัวรับไม่มีเขาก็แก้ได้มันก็แค่นั้นแล้วมันก็คือลิเวอร์พูลมันแก้โจทย์ของมันได้ใช่ไหมไม่เห็นมีใครพูดเรื่องนี้เลยเฮ้ยแม่งลิเวอร์พูลแม่งไม่ไม่ได้ซื้อตัวที่ต้องการนะครับแต่พอเวลาโค้ชห่วยแตกแม่งกลับมีเอ้ยยังไม่ได้ตัวยังไม่ได้ลงตลาดยังไม่ได้ซื้อตัวที่ต้องการเลยไอ้ที่ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์ก็ไม่ได้ซื้อตัวที่ต้องการสล็อตก็ไม่ได้ซื้อตัวที่ต้องการเห็นไหมอ่ะทำไมไม่เห็นมีใครพูดเลยผมงงมากเลย นะครับแต่เวลาจะปกป้องโค้ชโอ้โหยังไม่ได้ตัวที่ต้องการเลยใช่ไหมแต่เวลาไม่ยอมรับฝีมือเขาทำไงครับอ๋อได้มรดกมาดีฮะมรดกดีมรดกปีที่แล้วแม่งจบรองแชมป์ยังไม่ได้เลยใช่ไหมเออจะมามรดกดีอะไรยังเจออาตาลันต้าตบอยู่เลยจำไม่ได้เหรอถ้ามรดกดีมันต้องไร้เทียมทานเป็นแชมป์มาปีที่แล้วสบายสบายแต้มห่างทีมอื่นสิบห้าคะแนนมาปีนี้สล็อตไม่ต้องทำอะไรโอ้ยนักเตะลงไปเล่นเองเลยสบายใช่ไหม อ่ะจริงไหมทำอย่างกับแบบปีที่แล้วลิเวอร์พูลมันโคตรไร้เทียมทานอ่ะไม่ยังล้ออยู่เลยเจอแมนยูตบตกรอบเอฟเอเจออตาลันต้าตบพรีเมียร์ลีกก็หลุดแผ่วปลายใช่ไหมมันไม่ใช่ทีมโคตรไร้เทียมทานอ่ะจะไม่ให้เครดิตเขาหน่อยเหรอซื้อตัวมันก็ไม่ไม่ได้นะครับต้องการกลางรับก็ไม่ได้ก็ต้องมาปรับใช้เองไม่เห็นมีไม่เห็นมีใครพูดเรื่องนี้เลยแล้วปีที่แล้วอ่ะแม่งก็ไม่ได้กลางรับด้วยนะครับยุคคอปอ่ะเสียฟาบินโญเสียเฮนโดไปตัวแทนไม่มีตอนแรกจะเอาไกเซโดมันกลายมาเป็นเอนโดอ่ะอืมก็ลดลดเกรดลงเยอะเหมือนกันอ่ะส่วนตอนนี้เขาเอา modify มาใช้เป็นตัวปิดเกมอ่ะสุดท้ายอ่ะเราอย่าไปคิดมากทำได้คือทำได้ทำไม่ได้คือทำไม่ได้แค่นั้น คือสุดท้ายเราไม่ต้องสนใจเลยเว้ยใครจะดูถูกเอ้ยสล็อตแม่งของปลอมดีเพราะมรดกเออไม่เป็นไรนะของปลอมของปลอมไม่จะทำทีมได้แชมป์กู happy แล้วให้ของจริงไปอยู่ที่อื่นก็ได้ถูกไหมของจริงมาได้แชมป์แบบก็ไม่รู้ทำได้ก็คือทำได้แค่นั้นเองนะครับทำไม่ได้จะข้ออ้างร้อยแปดจะเก่งแค่ไหนสุดยอดขนาดไหนทำไม่ได้ก็คือทำไม่ได้คิดแค่นี้พอเอาจริงๆผมคิดแบบนี้ตลอดนะคนอ่ะผมทำไมคนชอบถามใช่ไหมว่าเฮ้ยทำไมทำไม isoon ถึงแม่งชอบแม็กอเลกีว่าเล่นโคตรน่าเบื่อเลยก็เล่นน่าเบื่อแต่แม็กอเลกีคือโค้ชที่คว้าแชมป์เยอะเยอะที่สุดอันดับสามในประวัติศาสตร์ของยูเวนตุสอ่ะเข้าใจไหมเออคนชื่นชมคอนเต้มากกว่าใช่ไหมบอกบอกอาเลกีแม่งดีเพราะมรดกคอนเต้ที่แต่คอนเต้แม่งแชมเปี้ยนลีกไม่เคยไม่เคยเกินรอบน็อกเอาท์รอบแรกอ่ะดีสุดอ่ะทำได้ครั้งเดียวด้วยอาเลกีเข้าชิงไปสองครั้งอ่ะถูกไหมมันก็คือทำได้มึงเล่นน่าเบื่อจริงมึงทำได้อ่ะเข้าเข้าใจ feel ไหมมึงจะเล่นยังไงก็ได้มึงทำให้ได้แล้วกันลาซิโอโรม่าแม่งแชมป์รวมกันยังไม่เท่าแม็กอาเลกีเลยมันก็เหมือนการสล็อตจะรับมรดกมาจะสร้างใหม่อะไรก็ได้ทำได้ก็คือทำได้มันแค่นั้นเองอ่ะถูกไหมมึงจะเล่นสวยงามจะ positional play จะต่อบอลหาเหวอะไรสุดท้ายไม่ได้แชมป์ก็เท่านั้นใช่ไหมทำไม่ได้คือทำไม่ได้ผมชอบคนที่ทำได้แค่นั้นแหละ พี่ยังจะบอกวิธีการไม่เกี่ยวแต่มันอยู่ที่ผลลัพธ์ใช่เพราะอะไรวิธีถ้าเราเรียงโจทย์ให้มันชัดเจนอะวิธีการเนี่ยมันคือสิ่งที่ทำให้ได้มาซึ่งผลลัพธ์ถูกไหมถ้าผลลัพธ์มันได้แล้วจะไปสนทำไมวิธีการเพราะวิธีการคือสิ่งที่ทำให้ได้มาเพื่อผลลัพธ์ถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยอยากแบบเห็นทีมประสบความสำเร็จจริงๆเนี่ยแต่ถ้าคุณคิดว่าต้องการดูเพื่อความสนุกเพื่อความ entertain แล้วเจอวิธีการที่มันน่าเบื่อหรือมันไม่ entertain มันก็อาจจะไม่ถูกใจถูกไหมแต่เวลาผมวิเคราะห์ผมวิเคราะห์ในในแง่ของการแข่งขันไง ผมไม่ได้วิเคราะห์ในแง่ของความชอบความอะไรนะครับความ entertain จริงไหมก็จำช่วงแรกเนี่ยสล็อตยังโดนคนด่าเลยแม่งเล่นไม่มันเลยว่ะเบื่อบอลอุดน่าเบื่อขนาดไม่อุดด้วยนะแม่งยังโดนด่าบอลอุดน่าเบื่อเลยนู่นนั่นนี่ไม่เร้าใจเลยไม่เหมือนยุคคล็อปเลยจำได้มาช่วงต้นฤดูกาลแล้วผมบอกว่าอะไรผมก็ตอบผมก็ตอบว่าอะไรจำได้ไหมตอนนั้นน่ะก็ผมบอกว่าก็ถ้าก็ถ้าลิเวอร์พูลอ่ะจะเล่นน่าเบื่อจะเล่นอะไรก็ตามอ่ะแต่สุดท้ายเป็นทีมที่ยิงเยอะสุดในพรีเมียร์ลีกและเสียประตูน้อยที่สุดในพรีเมียร์ลีกจะมาบอกวิธีการเขาผิดได้ไงใช่ไหมล่ะในขณะที่ทีมที่บุกมันที่สุดในพรีเมียร์ลีกอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์อ่ะ จำนวนนัดที่แพ้เยอะกว่านัดที่ชนะคุณจะบอกว่าวิธีการแบบนี้ถูกเหรอใช่ไหมใครจำคำตอบนี้ผมได้มั่งสุดท้ายมันวัดกันที่ผลลัพธ์คุณจะมาบอกเขาอุดเขาเล่นน่าเบื่อที่แต่เขายิงเยอะสุดในลีกนะเว้ยมันก็แปลว่าเฮ้ยมันแค่ไม่ชอบไม่ถูกใจเฉยๆแต่มันไม่ใช่ว่าไม่ถูกต้องนะครับเนี่ยทุกวันนี้ลิเวอร์พูลก็ยังเป็นทีมที่ยิงเยอะสุดในลีกอยู่ดีอ่ะใช่ปะล่ะมันจะบอกว่าเอ้ยมันไม่ถูกต้องเหรอแต่เสียประตูนี่ไม่ได้น้อยสุดในลีกแล้วนะครับแซง แซงอาร์เซนอลไปแล้วกลายเป็นที่สองแล้วช่วงหลังเสียประตูเยอะหน่อยไปหน่อยนะครับป้องกันลูกกลางอากาศไม่ดีใช่ไหมทุกอย่างมันก็วัดที่ผลลัพธ์แค่นั้นเองเออถ้าแบบเฮียอุดแล้วมันอุดไม่อยู่แล้วพังแพ้ ไอ้เงี้ยอ่ะเราต้องมาว่ากันอีกทีแล้วเฮ้ยวิธีการแม่งถูกป่าวะใช่ทางป่าวะ คือ ผมอะพยายามจะพูดให้มันเป็นความจริงนะ ที่สุดแต่คือหลังๆเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีทฤษฎีอะไรแปลกๆเยอะนะครับพอเราพูดไปก็เอาละพอยิ่งมันมีทฤษฎีอะไรแปลกๆอ่ะมันดูน่าสนใจเว้ยมันดูแบบมีอะไรมันดูลึกลับซับซ้อนใช่ไหมคนก็เลยไปเชื่อไงแต่จริงๆมันไม่ใช่แบบนั้นอ่ะผมก็ยังยืนยันอีกครั้งนะคุณลองไปทบทวนดีๆไอ้พวกทฤษฎีแปลกๆสุดท้ายมันเคยเป็นจริงไหมล่ะจริงไหมทฤษฎีแปลกๆเนี่ยที่คุณได้ยินกันเนี่ยเออสุดท้ายมันเคยเป็นจริงไหมโค้ชฟอร์มห่วยแค่ไหน ก็ต้องให้เวลาอย่างน้อยให้ครบสัญญาสามปีคุณดูเวลาสโมสรระดับโลกเขาทำกันน่ะมันเคยมีสโมสรเขาทำแบบนั้นไหมแปลว่าอะไรแปลว่ามันคือทฤษฎีที่แม่งมโนขึ้นมาเองจริงไหมถ้ามันถูกต้องเนี่ยเขาก็ต้องทำกันแล้วผมจำได้เลยเอริกเทนฮากเนี่ยผมกับพี่เมงก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่น่ารอดแล้วว่ะฤดูกาลนี้ยังไงก็ต้องโดนปลดแต่ผมเห็นคนก็ยังพูดเลยแม่งมาเม้นมึงดูบอลไม่เป็นใช่ไหมเซอร์จิมเขารู้มากกว่าพวกมึงเขาไม่ปลดหรอกเฮียเป็นไงแป๊บหนึ่งเซอร์จิมปลดแล้วกูยังไลฟ์ไม่ทันเลยนะครับหลังจบเกมเวสต์แฮมเนี่ยยังนอนอยู่เลยเพื่อนโทรมาบอกเฮ้ยไอ้เทนฮากโดนปลดแล้วไลฟ์เร็วอ่ะเห็นไหมทำไม ถ้าไอ้ทฤษฎีนี้มันถูกต้องอ่ะต้องให้โค้ชครบตามสัญญาเพิ่งต่อสัญญาเทนฮากมาห้ามปลดเนี่ยแล้วทำไมเซอร์จิมปลดอ่ะจริงไหมถ้าทฤษฎีนั้นมันเป็นทฤษฎีที่มันถูกต้องอ่ะทำไมไอ้พวกสโมสรทั้งหลายทั้งแหล่มันไม่ทำตามที่ที่เขาพูดกันนะผมมาพูดกันตามความจริงถูกไหมมี reference นะครับอ้างอิง reference ตลอดไม่ใช่ทฤษฎีคิดขึ้นมาเองเพื่อความถูกใจต้องให้ซื้อครบก่อนเสริมอย่างน้อยสามตลาดถึงจะตัดสินได้ถามหน่อยเวลาไอ้พวกทีมใหญ่ๆมันตัดสินกันนะ มันเคยรอให้ครบไหมเวลาผลงานมันห่วยมากๆผมไม่เห็นมีทีมไหนรอสักทีมเลยแปลว่าอะไรแปลว่าวิธีคิดแบบนี้แม่งไม่ใช่วิธีคิดของของสโมสรอาชีพแน่นอนถูกป่ะอ่ะยกเว้นคุณนำผลงานดีแค่อาจจะยังไม่เป็นแชมป์อะไรเงี้ยก็ไปได้แต่พวกแบบโอ้โหตั้งเป้าลุ้นแชมป์แต่มึงจบที่เจ็ดเงี้ยแล้วก็บอกให้ตัดสินไม่ได้ต้องให้ครบสัญญาสามปีเขาสร้างทีมไปต้องรอให้ครบสามตลาดผมไม่เห็นมีสโมสรไหนนะที่ถ้าผลงานมันห่วยขนาดนั้นมันจะให้ครบสามตลาดจริงเลยมันให้ครบตามสัญญาจริงเลยทำไมคนไม่สังเกตไว้เนี่ยเรื่องพวกนี้อันนี้ผมไม่เข้าใจจริงๆนะ <laughs> จริงไหมทำไมไม่สังเกตกันว่าเฮ้ยเวลาเขาทำมันจริงๆเนี่ยมันทำกันแบบนั้นไหมวะ ทฤษฎีอะไรกันเปลี่ยนโค้ชก็ต้องมาเริ่มต้นใหม่อีกเนี่ยผมเห็นเนี่ยลิเวอร์พูลก็ทำให้เห็นอยู่แม่งไม่เห็นต้องเริ่มต้นใหม่เลยมาดริดจากซีดานมาอันเชลติแม่งไม่เห็นต้องเริ่มต้นใหม่เลยทีมใช้ต่อกันเลยถูกไหมครับใช้ต่อกันเป๊ะๆเลยอย่างที่บอกบาเยิร์นเนี่ยแชมป์มาสิบเอ็ดสมัยติดเนี่ยทำไมคุณไม่ดูว่าเปลี่ยนมาตั้งกี่โค้ชแม่งไม่เห็นต้องเริ่มต้นใหม่เลยมันก็ต่อยอดได้เสี่ยหมีปลดมากี่โค้ชนะครับทีนี้มีคนก็มาอ้างว่าเนี่ยดูเชลซีดิเปลี่ยนโค้ชมาไม่เห็น success ไอ้เหี้ยก็เชลซีมันมั่วยุคหลังจากเสี่ยหมีอ่ะมันเปลี่ยนแล้วมันเอาใครมาล่ะมันก็ต้องคิดกันอย่างนี้อยู่ดีๆคุณไปเอาเอนโซมาเรสกาโค้ชที่ไม่เคยมีประสบการณ์บนลีกสูงสุดเลยแม้แต่นัดเดียวมานี่ดีเกินคาดเลยด้วยซ้ำถูกไหมครับมาขนาดนี้คุณเอาเคสแบบนี้มามาเทียบมันก็ตลกอ่ะใช่ไหมคุณไปเอาแกมพอตเตอร์โค้ชที่มึงยังไม่เคยไปเล่นฟุตบอลยุโรปกับทีมในอังกฤษเลยมึงเคยทำได้กับทีมในสวีเดนซึ่งมันก็ต้องไปอยู่แล้ววะแล้วจะมาบอกว่าเฮ้ยเปลี่ยนแล้วไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นเลยคุณปลดโค้ชจากแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกอ่ะมาเป็นโค้ชที่ไม่เคยไปเล่นแชมเปี้ยนลีกเลยด้วยซ้ำอ่ะดูดิเหมือนลิเวอร์พูลขายซาร่าแล้วไปเอาไปเอาแบบฟาตาวูเลสเตอร์มาแทนแล้วก็หวังว่ามันจะเป็นตัวแทนได้มันอย่างนั้นอ่ะเทียบแบบนี้ลิเวอร์พูลก็จั่วหวยถูกตัวนี่นาจะว่างั้นก็ได้นะแต่ถ้าในความเป็นจริงอ่ะถ้ามันฟลุกจั่วหวยถูกตัวไม่มีทางทำซ้ำได้สองติดหรอกอ่ะถูกปะจากเจอร์เก้นคล็อปมาเนี่ยสล็อตอ่ะเจอร์เก้นคล็อปโอเคผลงานดีกับดอร์ทมุนด์พาเข้าชิงแชมเปี้ยนลีกได้แชมป์บุนเดสลีกาสองสมัยก็จริงแต่ปีสุดท้ายกับดอร์ทมุนด์นี่วนไปหนีตกชั้นอยู่แป๊บนึงสุดท้ายจบที่เจ็ดนะไม่มีอะไรการันตีนะว่าเฮ้ยหัวตกแล้วหรือเปล่าเจอร์เก้นคล็อปหมดหรือเปล่าแต่ลิเวอร์พูลเลือกมาก็ถูกต้องอ่ะใช่ปะล่ะแล้วก็มาอาเน่สล็อตก็ถูกต้องเหมือนกันเรอัลมาดริดอ่ะอันเชลติแม่งเจอนาโปลีไล่ออกทำเอเวอร์ตันก็ไม่ได้ไปลุ้นพื้นที่ยุโรปไม่ได้ลุ้นแชมป์หลายคนบอกแม่งอันเช่ของปลอมนะล่ะนะครับตอนนั้นน่ะทำเอเวอร์ตันไม่เห็นได้เรื่องเลยเรอัลมาดริดเลือกไปก็ถูกต้องอ่ะใช่ไหมคือสุดท้ายอ่ะผู้บริหารน่ะที่ดีอ่ะแม่งมักจะมองเห็นอะไรในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็นเสมอรวมถึงแฟนบอลแบบเราด้วยนะครับถ้าผู้บริหารแม่งเก๋าจริงอ่ะแม่งไม่ต้องมาสนเสียงแฟนบอลเลยถ้าเขามั่นใจในการตัดสินใจอันนี้สล็อตถามหน่อยตอนแรกอ่ะแฟนลิเวอร์พูลงงกันไหมล่ะใครวะงง กลัวแม่งมึงเอาใครมาเนี่ยใช่ปะถูกไหมแฟนลิเวอร์พูลตอนนั้นยังอยากได้อาโมริมมากกว่าเลยอย่างน้อยแม่งมีชื่อหน่อยชื่อเสียงดังกว่าใช่ไหมจำได้ไหมแต่เขาก็พิสูจน์ให้เห็นว่าเฮ้ยเนี่ยกูตัดสินใจถูกต้องแล้ววกกลับมาที่แมนยูผมเห็นคนก็พูดกันเต็มนะครับว่าเซอร์จิมอ่ะให้เทนฮากไปต่อถูกต้องนะเพราะตอนนั้นกระแสแฟนบอลสนับสนุนเทนฮากไม่เกี่ยวนะครับตัดสินถูกตัดสินผิดเนี่ยไม่เกี่ยวกับกระแสแฟนบอลเลยอยู่ที่ผลลัพธ์แบบมึงเลือกมาแล้วอ่ะแล้วผลมันเป็นไงผลก็คืออยู่เนี่ยสภาพเนี้ยอยู่อันดับสิบห้าใช่ไหมสิบสี่ยังวะน่าจะขึ้นไปสิบสี่แล้วเพราะชนะวันนี้ก็ต้องมาอยู่อันดับหนีตกชั้นนะครับมันคือการตัดสินใจที่ถูกปะล่ะมันก็ผิดอยู่แล้วคนกลายเป็นเข้าใจว่าการตัดสินใจเลือกโค้ชอ่ะคือเฮ้ยต้องตามกระแสแฟนบอลถึงถูกเหรอถามว่าเฮ้ยเรอัลมาดริดมาอันเชลติในสภาพที่อันเชลติโดนไล่ออกจากนาโปลีทำให้เอเวอร์ตันไม่ success เนี่ยแฟนบอลก็ไม่ได้ happy มากขนาดนั้นตอนนั้นน่ะแต่เขาก็เลือกมาถูกอ่ะใช่ปะเอาง่ายๆทุกครั้งที่อันเช่แพ้ก็มีเสียงกลด่าจากแฟนบอลนะถามแฟนเรอัลมาดริดได้มีไหมโอ้โหอันเช่แม่งน่าเบื่อไปแล้วต้องการอันเชลติสุดท้ายเปเรสก็ยังไว้ใจอันเชลติก็ยังก็ยังโอเคอยู่หรือตอนที่เขาเฉดหัวอีเคคาซิเยสอะนะครับ ตำนานมีแต่คนบอกเปเรสแม่งเลอะเทอะเสร็จนาค่าโคถึกแต่สุดท้ายอ่ะมันก็คือการตัดสินใจที่ถูกต้องเพราะเคเลอร์นาบาก็ top form มากเรอัลมาดริดก็เป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสามสมัยเพราะฉะนั้นทุกการตัดสินใจอ่ะถูกหรือผิดแม่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับแฟนบอลเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเลยเกี่ยวกับผลลัพธ์ล้วนๆนะครับถ้าคุณตัดสินใจแล้วมันขัดใจแฟนบอลแต่สุดท้ายผลลัพธ์มันออกมาดีอ่ะสุดท้ายแฟนบอลก็กลับมาสนับสนุนคุณอยู่แล้ว happy อยู่แล้วนะครับไม่งั้นก็ให้แฟนบอลบริหารเลยดิถูกไหมถ้าคุณจะต้องตามกระแสแฟนบอลทุกเรื่องอ่ะจริงลองย้อนกลับไปดูเลยลิเวอร์พูลก็ไม่ได้ happy กับการเลือกอาร์เน่สล็อตมาตอนแรกอ่ะแต่มันก็ถูกพิสูจน์ว่ามันคือการตัดสินใจที่ถูกอ่ะทุกวันนี้ใครไม่ happy อ่ะผมจำได้เลยใครวะไอ้โลนนี่แม่งใครวะโอ้โหจากตอนแรกจะได้อลองโซ่มาโมริมก็ยังโอเคแม่งกลายเป็นสล็อตแล้วเซ็งว่าจบยุคแล้วใช่ไหมนั่นแหละคือการตัดสินใจที่ถูกนะสุดท้ายนั่นแหละวิสัยทัศน์นั่นแหละคือสิ่งที่ที่ต่างกันระหว่างแฟนบอลแบบเรากับผู้บริหารที่แม่งเก่งจริงอะนะครับของจริงมันต้องพิสูจน์ให้เราเห็นว่าเออเฮ้ยแม่งเห็นอะไรในสิ่งที่คนทั่วไปแบบเรามองไม่เห็นว่าถึงเลือกตัดสินใจแบบนั้นไม่ใช่แบบอ๋อโหเฮียเป็นอย่างที่กูคิดเลยมึงเอาใครมาก็ไม่รู้แม่งเละเลยอ่ะอย่างเงี้ยก็อย่างงี้ก็สมควรโดนด่าถูกไหมเออถูกไหมถ้าแบบไอ้เฮียโอ้โหแม่งเห็นกันอยู่จางๆว่าแม่งไม่ work ไปเอามาทำไมเนี่ยไอ้อย่างเงี้ยควรโดนด่าแต่เฮ้ยของจริงว่ะตัดสินใจแม่งไม่ต้องตามกระแสแฟนบอลเลยเว้ยเนี่ยเห็นในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็นใช้ทีม Data ใช้ทีมอะไรก็สมควรได้รับการยกย่องชื่นชมอยู่แล้วนะครับโอ้ยผมจำได้ตอนแรกอ่ะโอ้สล็อตแม่งอยู่ฮอลแลนด์แม่งดีกรีกระจอกกว่าเทนฮากอีกโหจำได้เลยประโยคเนี้ยสล็อตแม่งอยู่ฮอลแลนด์แม่งดีกรีสู้ไม่เท่าเทนฮากเลยเละแน่ๆนั่นแหละคือการตัดสินใจที่ถูกต้องนะตอบออกมาด้วยผลลัพธ์